นี่ก็เป็น แหล่งเก็บน้ำนะครับ อยู่ด้านล่างลงมาครับ จากจุดที่ผมยืนเมื่อกี้ครับ ก็จะปรับพื้นที่ให้มันสวยนะครับ นี่ก็สามารถ ทำเป็นแหล่งเก็บน้ำพักท่อนบนได้อีกท่อนหนึ่งนะครับ เพราะอันนี้จะเป็นทางน้ำไหลไหลเขานะครับ ทางน้ำไหลไหลเขาก็จะมาพักตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ถึงจะ overflow ลงไปตรงนู้นนะครับ การทำ overflow ก็คือน้ำส่วนบนจะไม่มีตะกอนนะครับ ถ้าน้ำไม่พอก็ไม่ต้องล้นลงไปนะครับ นี่ก็กำลังจะขึ้นมาอยู่ตรง มุมของสถานที่นะครับ นี่ก็เป็นทางล่องน้ำเหมือนกันนะครับ ทำให้มองเห็นทิวทัศน์มากขึ้นส่วนจากตรงนี้เราก็จะตัดนะครับ ตัดตัดเป็นชั้นนะครับ อย่างที่คุยกับพี่สมานไว้พี่สมานก็ออกแบบไว้แล้วครับ ออกแบบไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมาจอยกันอีกทีนึงนะครับ ปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับ แล้วก็ ทำเป็นโมเดลที่เป็นทั้งดูงานได้ท่องเที่ยวได้ พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ แล้วก็ เป็นศาสตร์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ ครบวงจรนะครับ ทั้งดูงานศึกษางานพักผ่อน นะครับทำให้มันให้มันพึ่ง พึ่งตนเองได้โดยโดยโดยคำว่าศาสตร์พระราชาจริงนะครับ นี่ก็เป็นแนวที่ที่ที่เราต้องทำกันนะครับ จะได้ ไม่ต้องไปหลงทางอีกต่อไปนะครับ เดินตามรอยพ่อไม่หลงทางแน่นอนครับ นี่ก็ตรงนั้นก็จะเป็นถ้ำนะครับ ถัดจากตรงนี้ไปนะครับ เป็นถ้ำนะครับ ก็เข้าไปอีกซอยเดียวนะฮะ ตรงนั้นก็จะขยายนะครับ เป็น เดี๋ยวต้องปรึกษาเรื่องของที่ดินก่อนนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ ถ้าได้ก็ก็ก็ทำนะครับ เพราะด้านในนี่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ มีทั้งน้ำตกนะครับถ้ำหลวงนะครับ อุทยานหลาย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 อย่างที่อยู่ในในซอกเขาตรงนี้ จะไปฝั่งเนี้ยเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็จะไปทะลุที่ วัดภูผาม่านนะครับ หรือวัดผาซ่อนแก้วนั่นแหละครับ วัดผาซ่อนแก้วที่มีพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ปลายเขาสุดๆนู่นนะครับ นี่ครับเทือกเขานี้ก็จะไปไป ผมเรียกว่าตีนฝั่งตะวันตกของเขาค้อแล้วกันนะครับ เป็นแถบทางจังหวัดพิจิตรนะครับ ผมอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก อำเภอวังโป่งอำเภอชนแดนนะครับ ก็มีเขาเรื่องนี้กั้นนะครับ กั้นไว้นะชนแดนเนี่ยวังโป่งเนี่ยเป็น อำเภอที่หลุดออกจากเขตเมืองนะครับ เข้ามาเสียบที่ พิจิตรกับพิษณุโลกนะครับ ก็ด้วยเทือกเขาตัวนี้นะครับ ผม สมัยก่อนก็เป็นพื้นที่สีแดงปกคนะครับ น่าอยู่ครับ ใครที่ อยากมาอยู่ก็เชิญนะครับ เชิญมายื่นความจำนงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลำดับชั้นนะครับ ของ ลักษณะกายภาพทางภูมิภูมิประเทศ หน้าดินนะครับว่าเป็นลักษณะเนินเขา ลาดชันเล็กน้อยนะครับก็จะ ปาดให้เสมอด้านบนนะครับแล้วก็ทำ slope ลงมานะครับแล้วก็ปาดให้เสมอด้านล่างครับ เป็นชั้นลงมาครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นฟาร์มเปิดของคอกแพะ นมนะครับ ที่ทำเป็นชั้นก็จะ ทำเป็น ผักอินทรีย์กลางมุ้งนะครับ ปลอดสารพิษ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดทางขึ้นนะครับ นี่เมื่อก่อนนี้ตรงนี้คือเป็น ที่ให้อาหารเสริมของคอกบัวนะครับ เดี๋ยวจะมีเสียงดังนะครับ ทิวทัศน์สวยน่าอยู่นะครับ ก็จะเป็นแปลงของ มะม่วงนะครับ ที่ก็ ที่ดินก็ ยาวไปถึง ตรงชายขอบนู้นครับ ก็ กลุ่มนี้ก็จะทำหน้าที่นะครับ ออกแบบนะครับภูมิทัศน์นะครับออกแบบแล้วก็ปรับภูมิทัศน์นะ เราจะ ทำให้ สมดุล balance ออกมาเป็นยังไง ก็แปลงเราก็จะเหมาะแบบไหน ก็ทำทั้งเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอนะครับ แล้วก็คนที่เคยไปดูงานในโครงการใหญ่ๆอย่างเช่นมาบเอื้องของอาจารย์ยักษ์นะครับ แล้วก็หลายๆที่นะครับที่เราไปดูกันมาเราก็จะมาปรับภูมิทัศน์ของเรา นะครับ เอาภูมิประเทศพื้นฐานนะครับไปประยุกต์กับสิ่งที่เราได้เรียนรู้รับรู้รับทราบมานะครับ ให้มันได้ ได้ใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็ เป็นตัวอย่างต่อไปนะครับมายังที่อื่นเขานะครับ ทำให้ศาสตร์พระราชาจับต้องได้ ทุกพื้นที่ทุกอำเภอ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เหนื่อยก็พักนะครับแก่แล้วครับ ปีนี้ก็ เลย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 คำว่าวัยรุ่นมานานแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใกล้แล้วครับ ใกล้จะแย้มละ แต่มาก่อนเพื่อนเลยนะครับเนี่ยครับ ไม่ค่อยแข็งแรงครับแกบอกแกไม่ค่อยแข็งแรงครับแต่แกมาก่อน
แรงแรงอยู่แต่ไม่แข็ง
<laughs>
มันแรงแรงอยู่แต่ไม่แข็ง
ครับนี่แหละครับคือผู้เฒ่านะครับผู้เฒ่าของกลุ่ม วังโป่งนะครับก็แกก็อยู่ตรง วังหินนะครับก่อนเข้าหมู่บ้านวังหินนะครับตรงนั้นเลยสะพานสองไปหน่อยหนึ่งนะครับก็ พาหลานมานะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ใกล้เขตป่ายางนะครับก็ซึ่งเราก็คิดไว้ว่าเราจะทำอะไรค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับที่ที่จะปรับให้ ทั้งเป็นภูมิทัศน์นะครับแล้วก็แปลงอาชีพนะครับ ให้มันได้สองอย่างสามอย่างในพื้นที่เดียวกันนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ทำตามนโยบายของผู้ใหญ่นะครับทำตามนโยบายของเอ่อเจ้าของเงินผู้ใจบุญนะครับ ที่นำเงินบุญเนี้ยนะครับให้พวกเราได้สัมผัสกันอย่างจริงจัง อย่างจริงใจนะครับ และพวกเราก็จะได้รับอานิสงส์ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ อย่างน้อยก็ทำให้ศาสตร์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ได้เป็นรูปธรรมนะครับ จับต้องได้ที่เขตพื้นที่ของบ้านเราทุกคนนะครับ ที่นี่เป็นที่หนึ่ง นะครับแต่ต่อไป ที่นี่จะมีทุกที่ นะครับ ตามสภาพภูมิประเทศนะครับ พื้นถิ่นนะครับว่าว่าจะต้อง เอ่อใช้อะไรทำอะไรแล้วก็ทำแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วพบกันที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สมานฟาร์ม ครับหน้าที่หนักครับ
รอ รอทำกับข้าว
อ่าน้องน้องนิ่มครับน้องนิ่มเหนื่อยมากครับผม ก็ เป็นฝ่ายเสบียงนะครับก็ดูแลเรื่องน้ำท่านะครับแล้วก็ คงจะเป็นกับข้าวว่าจะทำอะไรนะอาจจะเป็นส้มตำอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ นิ่มสู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้ค่ะอ่อยๆขอเสียงใหม่
สู้ค่ะ
เออมันต้องอย่างนั้น
ค่ะแค่
ครับผม นี่ก็ที่สมานฟาร์มนะครับ อันนี้เราพักเที่ยงกันแล้วนะครับ ก็นำโดยพี่สมานนะครับ แล้วก็ สมาชิกกลุ่มอำเภอวังโป่งนะครับ ก็เตรียมทานข้าวเที่ยงกันนะครับ อาหารก็มีแบบนี้ครับ บ้านไร่นะครับ แล้วก็ยังมีสมาชิกที่เข้ามาเพิ่มเติมสนับสนุนนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกประยูนอะไรครับ มาทานข้าวกันครับ ข้าวด้วยกันข้าวก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ลมเย็นชื่นใจ ครับเป็นแรงงานนะครับ ชุดนี้คือชุดบุกเบิกนะครับ ผมก็จะจำทุกคนไว้เป็นพิเศษนะครับ ว่าอันนี้คือเราพร้อมนะครับ พร้อมที่จะมานะฮะทุกคนไม่ตอบผมเลยนะครับ แต่พอรุ่งเช้าก็มากองกันอยู่ที่พิสมานหมดนะครับ พิสมานแจ้งบอกว่ามีสองนายแล้วเกงนะครับแต่พอถึงเวลานะครับ โผล่ที่นี่หมดเลยครับ ก็มีหลงทางยางแตกด้วยนะครับ น้ำหม่องนะครับ ก็ไปยางแตกนะครับ แล้วก็เข้าไปตัดที่วัดอรุณรัศมีก่อนนะครับ วอร์มเครื่อง หมดยางไปเส้นหนึ่งนะครับ ยางระเบิด ถึงได้มาต่อ